เฮ้ย mission สำเร็จไหมจาก สองร้อยไป ยี่สิบเค
กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะคะพบกับเจ้น้ำพารวยนะคะวันนี้น้ำมาสอนสูตรนะคะประจำเดือนตุลาสองห้าหกเจ็ดนะคะตัวนี้นะคะสูตรตัวนี้มาดีนะคะสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะอย่างที่บอกนะคะเค้าไพ่แต่ละวันมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะตัวนี้ก็เอาเทคนิคที่เจอบ่อยๆนะคะของเดือนนี้นะคะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะอ่าโอเคเริ่มแรกเลยนะขอปิดเสียงก่อนเนาะนะคะปิดเสียงแล้วนะคะก็ขอ refresh ก่อนสักสองรอบเพื่อเพิ่มความเรียวในการเล่นนะโอเควันนี้นะคะเราจะมาทุนที่สองร้อยนะคะน้ำจะ มาให้บวกสัก สองหมื่น ทุนน้อยมาดูกันเดินเงินยังไงนะคะการเล่นนะคะเน้นลงห้าสิบนะคะเราจะไม่ทบนะคะ เน้นลงนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ทบเลยนะคะโอเคเปิดมานะคะรอบแรกเลยนะคะแชทสดบอกเออบอกแดงนะคะอย่างนี้เราก็ต้องสวนเลยนะคะขอไปน้ำเงินค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าเปิดขึ้นมาเราจะเป็นหัวหรือเป็นก้อยเนาะ มาค่ะเริ่ม เอาฝั่งนู้นเขาหกเรามีสี่แต้มยังไงอะโอ้โหเขาเจ็ดขอสี่มาขอสี่มาโอเคสวยสวยงามเลยค่ะสวยงามเลยนะคะเราได้แปดหลังมาเลยนะคะโอเคนะคะไม้สองนี้นะคะเราขอดูก่อนสักพักหนึ่งว่ามันจะไปแนวทางไหนจะไปเป็นแบบดูรถแมพนะคะหรือมันจะมาในทิศทางของสีมากนะคะเราจะดูควบคู่กันไปเนาะโอเค รอบสองนี้นะคะอืมขอไปที่ แดงแล้วกัน มันบอกน้ำเงิน ขอไปแดงแล้วกันค่ะมาเพราะมันไปอยู่ช่วงที่ห้าสิบห้าสิบในการที่จะเปลี่ยนสับเปลี่ยนเนาะอ้าวโอเคสวยนะคะเราได้แปดนะคะฝั่งนู้นเจ็ดถ้าเราไปน้ำเงินเราก็ตายไปเลยเรียบร้อยนะคะโอเค ไม้สามนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไม้สามนี้เนาะตัวรถแมพบอกแดงนะคะไม้สามรถแมพบอกแดงเอ่อ เราจะไปที่ น้ำเงินนะคะสองร้อยไปค่ะลุยเลย มาจ้ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อืมอย่าเพิ่งออกเสมอเนาะแดนเสมออย่าเพิ่งมานะคะอย่าเพิ่งนะวิเราไม่มีแต้มฝั่งนู้นสองอ่ะเราห้าแล้วพอจ้ะโอเคเรามาห้าเขาสี่เกือบตายใครเห็นรอบนี้ก็คือโอ้ช็อกช็อก ช็อกแน่ๆคิดว่ายังไงก็ไม่รอดไม่รอดแน่ๆเออดีนะที่รอดอยู่คุณพระเนาะโอเค ถัดมานะคะ เรามาดูต่อเนาะว่าจะเป็นยังไง มาจ้ะแล้วมาดูต่อกันเลยนะคะกับไม้สิ่งนี้เนาะว่าจะเป็นไหนเนาะ อ่าอืมโอเค คิดว่าจะไปน้ำเงินไหมตามรถแมพนะคะมันต้องออกน้ำเงินอ่ะเราลงไม่ทันเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้า เราลงไม่ทันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีของเราก็ได้เอาฝั่งนั้นสองฝั่งเรามีแต้มไหมโอ้เราสามเขาสี่เห็นนะอืมดีแล้วที่เราลงไม่ทันถ้าเกิดเราลงทันนี่ก็คือแบบว่าชิปเลยนะ ชิปเลือดไหลเลยนะคะเจ็บไม่จำก็ซ้ำไปอีกรอบเลยนะคะอ่า อ่าตัวนี้นะคะน้ำ สีมากนะคะบอกไปแดงนะคะน้ำไปตามแดงเลยแล้วกันนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะว่าจะไปในทิศทางนี้หรือเปล่า อย่าง เอาอ่าเรามีเก้าขอบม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 าชิยาหยีโอเคสวยค่ะปอกกราวมาได้เลยจ้ามาจ้า ไม้สีนะเราขอรอดูสีมาก่อนนะคะ รอดูสีมากว่าจะไปในทิศทางไหนนะโอเค อืม ไม้นี้เราจะรอดูก่อนนะคะเพราะมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะตัดหรือว่า จะมาแบบสองนะคะจะตัดมาขอบสองหรือจะตัด จะมามังกรหรือว่าจะขึ้นปิงปองอะไรประมาณนี้นะคะเราก็มาดูก่อนนะคะโอเค มาค่ะ ยังไงไหลไหมน่ะเอ้ยไหลเฉยเลย ไหลเฉยเลยดีแล้วที่เรารอดูด้วยนะคะ อืม ไม้ห้านะคะสีมากเนาะน้ำก็ขึ้นแบบตัดไปเลยนะคะยังไงก็ต้องมาละ น้ำเงินนะคะขอไปที่น้ำเงินแล้วกัน อ่าแล้วก็รถแบบนะคะออกน้ำเงินนะคะสุดขอบประเทศไทยเลย โอเคมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขึ้นห้าสิบนะห้าสิบห้าสิบแล้วก็ใส่ไปเลยสี่ศูนย์ศูนย์เนาะโอเค ขอบมาอุ๊ย อย่าลดแต้มกันนะเรามีห้าขอบไปขอบไปโอเคนะคะสวยเลยนะคะสวยเลยนะรอบนี้เราก็ปั่นขึ้นมาได้แล้วสองร้อยเพิ่มมาเป็นพันแล้วเนาะโอเคนะคะไม้นี้นะคะน้ำจะขอรอดูนะคะเพราะอะไรนะคะรถแบบมันสุดขอบแล้วเห็นไหมน้ำเงินเรียงยาวเลยมันสุดขอบแล้วนะคะเราจะรอดูก่อนนะคะเวลาเล่นนะคะเราไม่จำเป็นต้องเล่นตามทุกไม้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเค้าไพ่มันมีสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะแต่ละวันแต่ละเดย์เนาะโอเค ถ้าเกิดเราคิดไม่ได้ว่าเออเค้าไพ่วันนี้จะเป็นทิศทางไหนขี้เกียจคิดปวดหัวในการเล่นการจิ้มนะคะไม่มีความมั่นใจนะคะเราก็มีกลุ่ม วี ไอ พี นะคะให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยเนาะโอเค อ่าโอเคมันขึ้นเหมือนจะขึ้นปองมะ ไม้นี้มาค่ะ เราจะไปนะคะ ที่นะคะสีน้ำเงินเลยนะดูรถแมพนะตอนนี้สีมากมันมาไม่ได้แล้วนะคะ รถแมพบอกน้ำเงินนะคะ โอเค อืม สีมากบอกน้ำเงินด้วยนะ แล้วยังไง ต้องมาแล้วน้ำเงินน่ะน้ำเงินมาไหม เอาแล้ว วีมันสุดแล้ว สีมากตัวนี้นะคะเสียหลุดไปแล้วนะคะทีนี้เราจะมาเน้นย้ำนะคะแล้วก็ดูรถแมพก่อนนะคะโอเคนะคะเราเสียไปแล้วหนึ่งไม้เนาะเราจะกลับมาที่ครึ่งครึ่งแล้วกำไรเรากลับมาครึ่งครึ่งแล้วนะคะเราก็จะรอดูก่อนแล้วกันนะคะไม้นี้นะ ไม้นี้เราจะรอดูก่อนเรายังจะไม่เล่นนะคะ เราเสียไปแล้วอ่ะครึ่งหนึ่งแล้วกำไรเราเสียแบบครึ่งครึ่งไปแล้วแล้วก็รอดูก่อนแล้วกันโอเคนะคะเสมอมา เสมอมาเนาะรอบนี้ เราก็ ไปที่สองร้อยนะคะเดินเบานะคะตามแรกที่เรามาเลยนะคะเราจะไม่ทบอย่างที่บอกเราจะเดินห้าสิบนะคะเราจะไม่ทบนะคะขอไปแดงเนาะ อืมตัวนี้นะคะสีมากมันแดงมาทั้งแถบเลย โอเคมา อ่าเปิดมานะคะเรามีสองแต้มเขาฟรียังไงอ่ะโอ้โหเขาสูบไปดีขอบมาขอบมาขอบสิโอ้โห เหยียบหัวกินเบาๆค่ะสองศูนย์ เหยียบหัวกินเบาๆไปค่ะ ตัวนี้นะยังย้ำขอย้ำแดงสีมากไปเหมือนเดิมนะคะ เราขอย้ำแดงสีมากไปเหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ตัดไปน้ำเงิน เราขอย้ำแดงสีมากไปเลยค่ะ รอบนี้นะ อืมไปค่ะ อ่ายังไงนะ ยังไงนะยังไงเลย เออโอเคแปดมาสวยค่ะโอ้สุดยอดแล้ว เรากลับมาแล้วกำไรเรากลับมาเท่าทุนแล้วเหมือนเดิมนะคะกำไรเรามามามากกว่าแบบ ต่อครึ่งแล้วไม้นี้นะคะเราจะรอนะคะเพราะว่าอะไรนะคะ รอเพราะว่าสีมากมัน มันไปน้ำเงิน เราก็จะรอเพราะว่ามันมาสีเม็ดแล้วสีแดงมันมาสีเม็ดแล้วไม้นี้เรารอดีกว่าเพื่อความชัวร์ไม้นี้เราจะรอนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ยังไง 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 เห็นไหม เออ เออ ไม้นี้นะคะรถแมพนะ มันชนขอบ เราก็จะรอดูไปอีกหนึ่งไม้นะคะ ไม้นี้รถแมพ มันชนขอบเราก็จะรอดูไปอีกไม้ อย่างที่บอกนะคะ เราจะดูควบคู่กันไปนะคะ ระหว่างรถแมพแล้วก็สีมาก เน้นแค่สีมากแล้วก็รถแมพดูควบคู่กันไปนะคะ อ่า โอเค เรามาดูซิยังไง ยังไงจะไหลน้ำเงินหรือปลาแดงอ่ะเออ เออยังไงก่อน โอเค น้ำเงินเรากินเต็มน้ำเงินเรายังไหลมาอีกอยู่นะคะ เออ ทีนี้นะคะ เมื่อกี้สีมากมันหลุดเนาะ ไม้นี้นะคะ ก็ก็จะแบบขอสวนไปแดงนะคะ สีมากมันหลุดเห็นไหมอย่างที่บอกว่าเรารอเราก็ต้องดูก่อนนะคะว่ามันไปตามในสีมากหรือสีน้อย อ่ะถ้าเกิดมันหลุดปุ๊บอย่างนี้ขึ้นมาเราก็ต้องสวนไปเลย อ่า ทีนี้เราสวนไปแดงแล้วนะ เรามาดูกัน แดงไหมอุ้ยเจ็ดเจ็ดอย่าอย่าอย่าเพิ่งเสมอ เออโอเคสวยเลยนะคะ เออ ได้เก้าหลังมาแม่ เราได้เก้าหลังมาสุดยอด โอ้โห แจกใบเหลืองแล้วนะคะ ห้องสุดท้ายวันนี้นะคะ มักออกแดง มักออกแดงแต่ว่า อืม เอ้ย ลงไม่ทัน ลงไม่ทัน ลงไม่ทันอย่าบอกนะว่า แต่ว่ามันมันเหมือนจะขึ้นไปน้ำเงินนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าแดงมีห้า เอาปอกแปดสวย อืม ดีแล้วนะคะ ที่เราลงไม่ทัน เราลงไม่ทันมันดีแล้วนะคะ โอเคนะคะ หาห้องก่อนนะคะ ย้ายเลยค่ะ ย้ายไปเลยค่ะ อืม โอเค ห้องนี้ยังไง ขอดูห้องนี้สิ เข้ามาแล้วเรารอดูก่อนนะคะ เราอย่าเพิ่งเล่นนะ เราต้องรอดูก่อนนะคะ เข้ามาแล้วเราก็ดูก่อนนะ ว่ามันจะเป็นทิศทางไหนนะ อืม โอเคสวยเลย น้ำเงิน น้ำเงินโผล่มาสามเม็ดละ อืม ไม้นี้นะคะ แล้วลองสีมากนะ ไปแดงค่ะ เราจะรองสีมากนะคะ ไปแดงลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รองสีมากนะคะ ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไร เข้าใจไหมคะ เราจะลงแบบนี้ในการเดินเนาะ โอเค เรามาลองสีมากกัน จะออกปะ พอมันย้ายห้องใหม่มาเนาะ อ่า เรามีสี่แต้ม ฝั่งนู้นว่าไง ฝั่งนู้นว่าไง เปิดสามใบแล้วนะ โอ้เออ สี่กินสวย อือหือ คุณพระเอ้ย คุณพระ คุณพระมาจ้า ทีนี้นะคะ มันตัดสวย ตัดสวยมาแล้วนะคะ เราจะยังไม่เล่นเนาะ เราจะรอค่ะ ไม้นี้เราจะรอนะคะ เราจะไม่เล่นนะ เพราะว่าเราได้มาแล้วเราลงไปแล้วห้าสิบ เราก็จะรอตัวนี้นะคะ โอเค ดูซิว่ามันจะขึ้นแบบเป็นสอง เม็ดไหมนะคะ หรือมันจะขึ้นปิงปอง ยังไงอะเออ สองเม็ดจริง อย่างนี้นะคะ เราจะย้ำแดงอีกไม้ไปเลยค่ะ ย้ำแดงอีกไม้ เพราะเราต้องดูไม้ขีดด้วยเห็นไหมว่า ไม้ขีดไหลยาวเลยค่ะ ไม้ขีดไหลยาวเลย น่าจะยังไม่ตัดนะคะ เพราะอะไรรถแมพยังไม่ตัด รถแมพมันเพิ่งขึ้นต้นเนาะ อ่า โอเค รถแมพขึ้นต้น เราตามขีด ไปเลยจ้ะ อืม โอเคมา มาเลย มาเลย มาสวยๆเลยจ้ะ มีสองแต้มนะ ขู่เขาไว้ลูก ขู่เขาไว้ เออหกมา เออ สวยงามค่ะ สามหก สวยงามเนาะ อ่า ไม้นี้นะคะ เรารอดูกว่า เรารอดูดีกว่านะคะ เพราะว่ากลัวมันตัดเนาะ เรา กลัวมันจะตัด เราขอรอดูดีกว่านะคะ ไม้นี้นะ จะไปในทิศทางไหนเนาะ อืม มันจะไปในทิศทางไหน เราจอดดูดีกว่า จอด <laughs> จอดรอดูเหมือนจอดรถจอดเครื่องบิน รอสักพักนะคะ เย็นให้พอรอให้เป็น รอวันเอาคืนบุ้ย สโลแกนคมคายเหลือเกิน โอ้ใครเล่นในกลุ่มจะรู้จ้ะ ตามในกลุ่มคือมันมากบอกเลย ยังไงก็ตามคืนได้ ไม่เสียชื่อเจ๊น้ำแน่นอนค่ะ นี่ขิงเกิน โอเค รอบสองนี้ขอตัดคืนแล้วกันค่ะ ไปปิงปองค่ะ ไหลตามปิงปองเนาะ เราจะไปตัด คืนอีกทีปะ เราไปแดงเลยค่ะ พอไม้ขีดมันเพิ่งตัดนะ เราก็แบบ มันแบบยังไม่ได้แบบหน้าไหลหรือจะไปในทิศทางไหนเนาะ โอ้ยโอเคค่ะ สวยงามเลยนะคะ อืม รอบนี้นะคะ เราเพิ่งตัดมาขึ้นเนาะขึ้นปิงปองปิงปองมันดูอย่างอย่างที่บอกนะคะคลิปที่แล้วนะบอกว่าให้ดูตัว เค้าไพ่หลักด้วยให้ดูเค้าไพ่หลักควบคู่กันไปด้วยมันมาไม่เกินสองนะ คือวันนี้มันมาไม่เกินสองนะตัวปิงปองงั้นเราก็รอก่อนเราจะยังไม่เล่นนะคะ อืมยังไงยังไงเนี่ยเราสีโอเคน้ำเงินมาเนาะไม้ไม้นี้รอบนี้นะคะ ถัดไปถัดไป อืม ตอนนี้มันมา สีมากเช็คสีมาก อ่าปิงปองนะคะ ลงห้าสิบอ่ะเราเบิ้ลไป ลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเราต้องลงที่พันสี่เนาะเราเบิ้ลไปพันแปดอ่าไม่เป็นไรขอให้คุณพระคุ้มครองเรานะคะ ถ้าเกิดมันเข้าก็คือ สุดยอดเลยค่ะ ถ้าเกิดมันเข้าก็คือดีมาคุณพระมาจ้ะโอเคแปดสวยงามๆเลยจ้ะ วันนี้คือดีเราได้ดีเลยนะคะ แปดมาสวยๆงามๆเลยนะคะ ไม้ ตัวนี้น่าจะเล่นมาสิบหกสิบเจ็ดไม้เลยไหมอ่าไม้สิบหกนี้ก็ขอย้ำไปเลยนะจำไม่ได้นะคะไม่ได้ทดไม่ได้บวกไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค ถ้าเกิดในกลุ่มเราจะเขียนบวกเขียนลบไว้เพื่อเพื่อที่ตัวเองจะไม่ได้ลืมเนาะขอย้ำเป็นสีแดงค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ของกำไรโอเค เพราะการที่เราเล่นแบบนี้เราถ้าเกิดมันเสีย เราก็ยังจะไม่เจ็บตัวเรายังเหลือกำไรไว้อยู่โอเคสวยอีกแล้วค่ะแปดมางามๆอีกแล้วจ้ะ แปดมางามๆอีกแล้วจ้ะ โอ้โห เกือบละเกือบเนาะเกือบไม่รอดเนาะเออ โอเคไป ทีนี้นะคะ อืม ตัวนี้ อืมขอเช็คสีมากกับรถแบบสักครู่นะคะ เออตัวนี้น่าไปมากนะน่าไป ที่ น้ำเงินมากเลย ค่ะตัวนี้เรารอนะคะ เรารอนะเพราะว่า เราตัดปิงปองไม้เมื่อกี้ไปเนาะที่เราได้แดงไปนะคะเราตัดปิงปองมาที่มันลงโอ้หลังเสมอนะ ตัวนี้เสมอนะคะ หลังเสมอ เมื่อกี้มันเป็นแดงเนาะหลังเสมอขอไปน้ำเงินแล้วกันค่ะ โอเค ทบกำไรขึ้นมาของกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเรา เพราะว่าการเดินเงินแบบนี้เราไม่มีเจ็บแน่นอน เอากำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเดินมาเล่นนะคะ มา จะเป็นยังไง เฮ้ยลืมติดเสมอไว้อย่าเพิ่งออกเสมอนะเรามีเจ็ดแล้วอย่าอย่าอย่าอืม ลืมติดเสมอไว้ด้วยเนาะ เราต้องหากินกับเสมอด้วยนะคะใหญ่เล็กขี้คู่นี่อ่ะไม่ไม่ค่อยนะคะเพราะว่าเราถ้าเกิดเจ็บก็คือเจ็บหนักเลยนะคะ โอเคเราไม่ยอมค่ะ ย้ำน้ำเงินไปค่ะ เราจะไม่ยอมแพ้นะคะขอย้ำน้ำเงินไปเลยค่ะ เออมายังไงก่อนไหนเราสิ ลีลานะในการเปิดแต่ละทีน่ะหัวใจจะวายรู้หรือเปล่า หัวใจจะวายแล้วนะอีเออเรามีสองแต้มมันมีหนึ่งโอเคเราสามอย่าขอบมาขอบมาขอบมา สวยค่ะโอ้โหแต้มแบบเหยียบหัวกินมากแต้มแบบเหยียบหัวกินมากสามสอง สามสองแต้มแบบเหยียบหัวกินมากโอ้โห โบยี่สิบแปดเท่าหรออืม ทีนี้เราจะสวนแบบสองตัดเนาะ น้ำเงิน น้ำเงินเลย ลงห้าสิบนะคะ ของกำไรนะคะ มามาลูกมาดีลูกใบสามอือก้าวหลังมาสวยๆโบยี่สิบแปดเท่า โบยี่สิบแปดเท่าโอ้โห ใครลงก็คือสวยคือปังคือดีเลยนะคะโบยี่สิบแปดเท่าตัวเนี้ย อ่า ตามสีมากไปก่อนเนาะทีนี้นะคะเราจะมาสวนสีมากนะคะเราจะสวนสองตัดแล้วก็ไม้ขีดนะคะไม้ขีดมันไหลเมื่อกี้เราลงตาม สีมากนะคะไม้ขีดมันไหลเนาะ สวนนะคะสวนเลยนะคะลงน้ำเงินเหมือนเดิมมา เป็นไง การลงกำไรแบบห้าสิบห้าสิบเป็นไง อือหือ โห มา มาใบสามมาขอมีแต้มมากกว่าหนึ่งโอเคขอไปมึงอ่ะขอไป โอเคห้าหนึ่งเออเหอะแบบนี้เขาเรียกว่าเหยียบหัวกิน แบบนี้เขาเรียกว่าเหยียบหัวกินเน้นๆเลย อืมไม้นี้รอก่อนค่ะ ลุ้นระทึกเพราะอย่างตามเป้าเลยเราจะเอาสองหมื่นเนาะตามเป้าเราจะเอาสองหมื่นไม้นี้อีกห้าร้อยครบสองหมื่นเรารอก่อน พอเกิดเราใจร้อนเล่นมากๆไปเดี๋ยวเราจะแบบอืม อูมามิ ไม้นี้รอไปก่อนนะคะ มา มันจะไปในทิศทางไหนนะมันจะตัดน้ำเงินหรือมันจะไหลน้ำเงินน่ะ ยังไงยังไงโอเค ตัดมาแล้วจ้ะก้าวหลังเนาะตัดน้ำเงินมาแล้วค่ะ รอบสองนี้นะคะมันเพิ่งตัดมานะคะมันเพิ่งตัดมานะคะ นี้ขอย้ำไปที่ แดงแล้วกันค่ะ ขอย้ำไปที่แดงนะคะลงแค่ห้าร้อยพอเพราะอย่างที่บอกนะคะว่า เราจะเอาทุนเราจะเอากำไรสองหมื่นแล้วลงแค่ห้าร้อยพอ มา ขอสวยๆขอสวยๆเลยไม้สุดท้ายนี้คือแบบขอสวยๆเลย เราจะไม่ยืดเยื้อ อือหือลุ้นเลยสองมา ใบสองมันโอ้ย สวยงามอย่างนี้เขาเรียกว่าสวยงามเนี่ยค่ะโอ้โหตามเป้าจบสวยๆเลยแม่ เราได้ตามเป้าแล้วนะคะจากสองหมื่นนะคะ เล่นประมาณยี่สิบไม้นะคะ สู่ สองจากสองร้อยสี่โอ้โหรั่วเลยจากสองร้อยสู่กำไรที่สองหมื่นนะคะ ตามเป้าอย่างที่หวังไว้เลยนะคะ อืมนะคะใครนะคะขี้เกียจคลิกนะคะว่าเข้าไพ่วันนี้ไปในทิศทางไหนอะไรยังไงนะคะก็สามารถนะคะมาตามในกลุ่มได้เลยกลุ่ม วี ไอ พี นะคะมีน้ำตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆแจ้งพี่ๆเพื่อนๆนะคะสามารถมาตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้ำลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวน้ำจะหาเทคนิคดีๆมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะคะแล้วก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปลองไปใช้ดูกันนะคะหวังว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะจะชอบกับเทคนิคที่น้ำนำมาแบ่งปันนะคะถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้ำมาตอบคอมเมนต์นะคะวันนี้ก็ขออนุญาตไปช้อปปิ้งก่อนเนาะก่อนอื่นเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ